ทุกคนตอนนี้ความบ้าเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย เรียกกองทัพกำลังบังบาอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KimsueChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox อยู่ใน map raise a floppa อีกแล้วเป็น อี พี ที่สามนะครับเนื่องจากไอ้เจ้าเกมเนี่ยนะครับมันลบเดี๋ยวมาเดี๋ยวลบเดี๋ยวมานะครับแล้ววันเนี้ยมันก็อัปเดตมาใหม่เว้ยทุกคนมันสามารถเนี่ย multiplayer now with voice chat ก็คือเหมือนว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะทุกคนแล้วก็เหมือนว่ามันจะมี cooking with floppa มันอาจจะสามารถทำกับข้าวได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะยังไงก็ลองมาติดตามกันดูครับไป เอาละฮะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะเพราะ อี พี ที่แล้วอ่ะผมเล่นความเชื่อไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วผมจะมาเล่นให้ต่อให้จบใช่ไหมทีนี้มันก็ถูกปิดไปเว้ยแล้วผมเพิ่งจะได้กลับมาเล่นมันเพิ่งจะอัปเดตมาวันนี้ก็กะจะมาเล่นให้จบแล้วก็มาดูว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาเพิ่มนะครับ ยังไงก็รอชมให้จบด้วยนะครับแล้วก็นี่อย่างแรกเลยนี่ เขาสามารถเล่นกับเพื่อนได้ถึงสี่คนนะนี่เห็นไหม มันสามารถจอยกันได้แล้วทุกคนตอนนี้แล้วก็อันนี้คืออะไร เป็นที่บริจาคบิงโก ซักก้าฟัปป้าอะไรก็ไม่รู้นะกดกด ไปก็อ๋อ โอ้ยอย่างแพงไม่เอาฮะ เดี๋ยวเราลองสำรวจข้างนอกกันหน่อยดีกว่า ว่ามันเผื่อมีอะไรเข้ามา เฮ้ย คือเขาเห็นมันผมไหม เฮ้ย มันมีฟอปป้าอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะมันใช่ฟอปไม่ใช่ฟอปป้าทุกคน มันเป็นหมาหมาเว้ย หมาของเราหรือเปล่าเฮ้ยแต่ไอ้เจ้านั่นยังอยู่เว้ย ไอ้เจ้าแมวตัวนี้มันมันจะอยู่ตลอดเวลาแล้วเหรอตอนนี้ถ้าพอเขาอัปเดตมาแล้วมันอาจจะ อยู่ทุกวันแล้วก็ได้นะไอ้เจ้าแมวผีเนี่ย แล้วก็สวนที่ผมทำค้างไว้วันนี้ก็จะปลูกให้ครบเลยนะ แล้วก็อุ้ย นั่นอะไรอะทุกคนหรือว่า ว้าว้าเข้ามาในอะไรวะเนี่ยอวกาศ เฮ้ยโคตรเท่มันเหมือนแบบยานอวกาศเอเลี่ยนอะไรทุกอย่างมันมีของให้เราซื้อเว้ยอันทาสุกสาบอุ้ยมันสาบแล้วได้เอานี่คือคูณสองฟอปป้าโอ้ อะไรนี่ก็คือห้องข้างหลัง เฮ้ยห้องข้างหลังจะเปิดกว้างขึ้นโอเคซื้อซื้อทุกอันนะแต่ซื้อไม่ได้เหรอวะฮัลโหล ทำไมซื้อไม่ได้อะทุกคนตังค์ไม่พอเหรอ เอออันนี้ไม่แน่ใจนะหรือว่าเราต้องทำ quest อะไรหรือว่าต้องเล่นให้จบก่อนก็ ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอดูฮะแล้วเราจะออกยังไงอ๋อนี่ทางออก เฮ้ยแป๊บเดียวมืดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมันมีอะไรตกมาเว้ยเร็วทุกคน มันมีดาวตกเว้ยเราสามารถอยู่ข้างนอกได้ไหม แล้วหมาเราจะตายไหม หมาเราจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย เขาอัปเดตมาใหม่เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับแต่เราออกไปซื้อ อย่าบอกนะว่าเออเราโดนไอ้นี่แล้วเราจะตายด้วยอ่ะ ไม่มั้งไม่มั้ง เราก็ไม่กล้าเสี่ยงด้วยนะเฮ้ยไปดูตรงนู้นดิทุกคนเหมือนว่ามีอะไรด้วย
มันมีเศษอะไรแดงๆวะ เออเสียงเออ The Matrix The Matrix
มาเก็บหิน โอ้โอ้ตายฮะ ตายเฉย โอ้ตายก็ไม่เป็นไรฮะมันก็สามารถเข้ามาอยู่บนนี้ได้เหมือนเดิมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เพราะเราเซฟไปแล้ว โอเคเรียกว่าดีอยู่ เดี๋ยวเราลองไปใหม่โอ้ทีนี้อ๋อหินหินอุกกาบาต อุ้ยเราเก็บได้ เก็บมาทำอะไรฮะ แล้วดูเขาอัปเดตอะไรมาบ้างวะ อุ้ยของเพียบเลยทุกคนโอเคแล้วเรียกว่า น่าสนใจฮะน่าสนใจเพราะว่าอัปเดตมาใหม่นี่ดีเลย บุก โจรได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเฮ้ยโจรบุกอ๋อไอ้เจ้าพวกนี้มาอีกแล้วฮะ ตัวตัวตัวร้ายพวกนี้มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรออย่ามาอีกแล้วเหรอ ผมเรียกว่าหมาเราดุมาก <laughs> กัดไม่ยั้งนะ โอเคไม่เท่าไหร่นี่หว่า ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แต่หมาไม่หยุดเลยเว้ยยังไม่หยุดเลยเว้ย ไอ้เจ้าร้ายตัวร้ายตัวร้ายยังเหมือนเคี้ยวมันเคี้ยวออกมาอีกดีมาสิ ฟันยับฟันยับออกครับออกฟันยับ ว่าเยอะเนี่ยมันมาเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าครับทุกคน นะท่านผู้ชม แบบว่ามันมาเยอะกว่าเดิมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วมันเก่งกว่าเดิมด้วย โอ้ย เรียกว่าเกมเขาน่าเล่นกว่าเดิมเยอะเลยครับเฮ้ยเจ้านี่อะไรเนี่ยลูกบา ฟอปป้าเราสามารถมีดาบได้เหรอครับสองหมื่นห้า มีโล่ เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย แล้วแท่นบูชาเราห้าร้อยเองเหรอ อืมนี่สามล้านแมวอ้วน โอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอเก็บตังค์สักสองหมื่นห้าแล้วมาดูว่า ไอ้นี่มันจะฟอปป้าเราจะสามารถถือดาบได้หรือเปล่า
ใส่ปุ๋ยไปอย่างเดียวครับเราใส่ไปเรื่อยๆปุ๋ยมันจะได้โตไวๆ อ่านี้ก็ปลูกเพิ่มก่อนไหมเดี๋ยวเราไปซื้อนี่ก่อนดีกว่าทุกคน เออไอ ไอพวกดาบโล่ของน้องฟอปป้าของเราเนี่ย เออว่ามันจะเท่แค่ไหน
ดูครับดูครับเราจะทำการซื้อด่วนๆกดมาแล้วหนึ่ง ไหนไหนเฮ้ย โอ้โอ้ my god โอ้โหดาบทองซะด้วย โอ้โห Excalibur หรือเปล่า โอ้โหเท่จัด อืม ซื้อมาอีกครับโล่ของเรายังไม่ได้อ่ะมาแล้วซื้อเรียบร้อยดูสิอยู่ไหน อยู่ไหน นี่โอ้ฟอปป้าเรา โคตรเท่ เอาจัดเลยฮะน้องป๊อปป้า มีทั้งดาบมีทั้งโล่ โอเค อ๋อทุกคนครับเหมือนว่าเจ้าก้อนอิฐเนี่ยมันเอาไว้ trade เว้ยนี่มันบอกว่าเอาไอ้แมทเนี่ยมัน มันแลกหรือเปล่าลองซื้อครับ แล้วเราจะถูกสาปเหรอ หรือว่าไงฮะ อืม มันก็คืออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าเหมือนว่าเราเอานี่มันแลกแล้วก็ เราจะถูกสาปเหรอ <laughs> เฮ้ยหรือว่าเงินเราจะเยอะขึ้นวะเฮ้ย แล้วตอนนี้มันบอกว่า เราเอาไอ้นั่นมันแลกอะทุกคนแล้วเราได้ตัวนี้มาเว้ย ไอ้ความบ้าอะไรทั้งอย่างเนี่ยมันทำไงอะ มันใช้นี้หรือเปล่าครับเฮ้ยใช้นี่ในการศรัทธา อุ้ยจ้าบจ้าบเฮ้ยตอนนี้ห้องเราเปิดแล้วเว้ยห้องเราเปิด ก็เดินไปเรื่อยๆฮะไม่รู้ว่าจะมี monster ตัวใหม่มาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคน เอาเรียกว่าเกมเขา เจ๋งอะอัปเดตมานี้ถือว่าโอเคเลยฮะ อืมเจอไหมเจอไหมหลงทางอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> โอ้เฮ้ยอาจเจอเฉย เจอครับเจอแล้วไอ้หมอนี่มันนั่งเหมือนเดิมฮะ เราซื้อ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 ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะมันก็ item เดิมๆนะทุกคน เราต้องเข้าออกทางเดิมหมดเลยมั้งเนี่ยรู้สึกอืมเราทำมายากกว่าเดิมเยอะ โอเคเราได้มาฮะแล้วตอนนี้เรามีอันนี้หนึ่งอันเราก็จะศรัทธาเขาได้เปล่า อ่าเราไหว้เขาเว้ยความบ้าเราก็จะเพิ่มขึ้นเว้ยทุกคน อ่าไหว้ไปเรื่อยๆฮะอยากรู้ว่าถ้าเกิด ครบร้อยแล้วเราจะได้อะไรวะ เดี๋ยวรอดูครับรอกดไปเรื่อยๆรอกดไปเรื่อยๆเขาบอกว่าบ้านผลิตภัณฑ์ฟอปป้าอืมเหมือนว่าจะศรัทธาไม่ได้แล้วนะ ต้องก้อนอิฐหมดหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอเก็บใหม่ก็ได้อันนี้เราก็ให้น้องฟอปป้าเหมือนเดิม เฮ้ยใช้บอกว่าไหนว่าน้องฟอปป้าอยู่ไหนวะอ่าอยู่นี่ อ่าให้น้องให้เขาเหมือนเดิมแล้วเราก็ เรียกว่า เก็บค่าเช่าสักหน่อยดิ เอ้า ไอเสาตรงนี้มันมานานแล้วหรือเปล่าครับผมเพิ่งสังเกตเห็นทุกคน ไอเสาเนี่ย ไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับ เออต้องคอยต้องคอยสังเกตนะว่ามันมีอะไรมาใหม่ อืม แล้วเหมือนว่าไอ้เจ้าอุกกาบาตแม่งจะตกมาอีกแล้วเว้ยทีนี้เราก็จะมีไอ้เจ้าแร่นี้ไปให้ เจ้าแมวบ้านนั้น ได้แล้วใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวรอมันตกเสร็จไปแล้วเราก็ไปเก็บ มามามีมีหนึ่งหนึ่งอันแล้วตรงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวรอรอก่อนดีกว่า เอาละฮะผมเก็บมาได้สองอันเว้ยทุกคน ลองให้ดูเว้ย อ้าวมันให้ไม่ได้อ่ะ What อุ๊
ไอ้จอนบุกจอนบุกโอ้โอ้จอนบุกอีกแล้วมาอีกแล้วเหรอเออไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวร้ายโอ้มาบ่อยชิบเป่งเลยแพทนี้ oh no oh my god โอ้ดูร้ายมาก เอ้ยเข้าไปตัวหนึ่งเข้าไปตัวหนึ่งเอาไม่มี โอ้ดีโอเคโอเคโอเค
ทุกคนครับตอนเนี้ยสวนของของเราเต็มแล้วเว้ยหกสวน อ่าหกแปลงหกแปลงเรียกว่าสวยมากครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำการรีบอัพเจ้าความเชื่อให้เต็มร้อยแล้วแล้วจะได้เห็นสักทีว่ามันอัปเดตอะไรมาแน่โอเค ขอเวลาไปฟาร์มแป๊บนึงฮะทุกคนคนเหมือนว่าตอนนี้แมวเราลูกแมวเราเยอะไปใช่ไหมเราต้องทำลายมันด้วย อีเอ้ามันทำลายไม่ได้แล้วเหรอ โอเคทำลายไม่ได้เว้ย พี่ฆ่าเด็กมันก็ไปฆ่าเด็กไม่ใช่เหรอหรือว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันโตแล้ววะเราถึงฆ่ามันไม่ได้วะทุกคน โอเคครับไม่เป็นไรฮะไม่ตายก็ไม่ช่างมัน แล้วก็ให้น้ำอัดลม มันชื่อน้ำน้ำอัลมอนด์เหรอน้ำอัลมอนด์เฮ้ยไม่ใช่ให้นั่นนี่หว่าให้เจ้าตัวนี้ เรียกว่ามีชีวิตเยอะมากตอนนี้ ทุกคนตอนนี้ความบ้าเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย เรียกกองทัพกำลังบังบาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กองทัพบังกัดเข้ามาเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ อู้ กองทัพอุ้ยอู้ไหนกองทัพไหนไหนกองทัพข้อ อู้ เอ้าไหนกองทัพฮัลโหล ฮัลโหลเจ้ากองทัพข้าอยู่ไหน ยังหลอกข้าเหรอ ใช้เห็ดบูชาได้ด้วยนะเมื่อกี้ทุกคน เออ อะไรวะกองทัพอยู่ไหนเนี่ยกองทัพมันกำลังมากองทัพ อุ้ยอุ้ย อุ้ยกองทัพมาเอ้า แล้วเราจะเรียกมาทำไมวะ โอ้โหไอ้เหี้ยสู้ยากด้วย อุ้ยเอ้าโอ้ยโหราชาราชา มีราชามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ความบ้าความบ้า
ความบ้าคลั่งความบ้าคลั่งเต็มร้อยเหรอไม่น่าอัพเลยอัพมาแล้วไอ้ตัวมันจะฆ่าลูกเรา ฮัลโหลอย่าอย่าไม่โอ้ my god โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าฮัลโหลโอ้ยโหคนเยอะคนเยอะเฮ้ยพี่คาดพี่คาด
ทุกคนฮะเราสู้มานานมากอ่ะมันยังไม่ตายเลยคิดดู โอ้เรียกว่าสู้ยากอยู่นะทุกคน มันเอามันเอาจัดเลยแล้วตอนนี้ผมช่วงชุลมุนน่ะผมกดซื้อ เรียกว่าซื้อทหารข้างหน้าไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูเดี๋ยวเดี๋ยว มันชุลมุนมากเพื่อผมกดซื้อจนตัวนี้มานี่ทหารอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว เรียกว่าออกไปไม่ได้เลยนะทุกคนออกไปนี่คือโดนยิงอย่างเดียวเลยนะ แล้วตอนนี้เหมือนแมวเราจะตายได้ด้วยเนี่ยละห้าหัวใจเอง โอ้โหสู้ไม่ได้เลยอ่ะไม่น่ารีบกดเลยไม่รู้อ่ะ ทุกคนครับสู้อย่างนานสองนานจนผมได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วเห็นไหมผมกดไอ้ตัวเจ้าตัวทหารมาอีกตัวหนึ่งเว้ยทุกคน โอ้มันอึดมากเลยเจ้าตัวเนี่ย โอ้สู้ยากเอาการนะทุกคนไอ้เจ้าความบ้าเนี่ย โอ้ถ้าเกิดใครที่เพิ่งจะเล่นเนี่ยต้องมีเจ้าทหารสองตัวหน้าก่อนนะทุกคนถึงจะต้องเรียกมันไอ้ถึงจะเรียกไอ้เจ้า ความบ้านี่ให้ได้อะ มึงงั้นไม่ไหวฮะทุกคนเล่นผมเล่นนานมากอะสู้กับมันแบบ โอ้สิบถึงยี่สิบนาทีได้อะทุกคน นี่มันยังไม่ตายเลยเนี่ยเดี๋ยวรอดูมันตาตอนตายนะทุกคน มันใกล้ตายแล้วเว้ยทุกคน เลือดมันนิดเดียวเองเอาแล้วเอาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วดูดิชีวิตเจ้าแมวของผมอะจากสิบเจ็ดสิบสี่มั้งเหลือสองอะโอ้โหสู้แบบ สู้ยากมากครับถ้าไม่มีไอ้เจ้าทหารทั้งหน้าสองตัว อย่าเชียวอย่าอย่าได้เรียกความบ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เชียว งั้นไม่ไหวแน่ๆ เอาละรอลุ้นฮะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น จะตายแล้วเว้ยจะตายแล้วเว้ย ตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย ตายแล้วเว้ยทุกคนโอ้โหแล้วดู โอ้โหหีสมบัติเต็มเลย อืมเรียกว่า จับจัดโอ้เก็บเก็บรัวๆครับอย่างนี้ เก็บเลยครับ สมบัติทั้งนั้น อืม โอเคฮะแล้วตอนนี้แบบ เรียกว่าทรัพยากรเราแบบฟู่ฟู่มากอะเงินเงินเงินทองเราแบบ โหดูดิแล้วเราได้อะไรมาเนี่ยกระดูกไก่เหรอ กระดูกกระดูกเอาให้ใครวะ เออเอาอาจจะต้องเอาไปให้หมาข้างนอกนะทุกคน แล้วว่าดูเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีเจ้าสองตัวนี้ เราอาจจะไม่ไหวนะทุกคนต้องมีเจ้าสองตัวนี้ก่อนนะทุกคน ตอนนี้ไอ้เจ้าพวกนี้มันบุกมาเว้ยแต่มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วอะ ต้องมีทหารมาเฝ้ายามอยู่สองคน โอ้โหสบายจัด สบายโคตรๆเรียกว่าไปตกปลารอดีกว่า โอ้โหจับหลายให้มันให้มันสู้กันไปฮะ เราไปตกปลา ทำเงินต่อ โอเคเรียกว่าสบายขึ้นเยอะ เจ้าสองตัวนี้มันมีประโยชน์แท้ๆหนอเอาละฮะทุกคนหลังจากที่ผมฟาร์มไปสักพักเนี่ยดูเงินผมดิโอ้ห้าล้านกว่าบาทแล้วเราดูกันว่าความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์จะเกิดอะไรขึ้น เรียกว่าเหลือๆฮะเหลือๆร้อยแล้วฮะแล้วไงอ่ะเอ็มแซม อู้อืม มาแล้วเอาดิเอาดิ ฉากจบฮะทุกคน ปึ๊บวาร์ปมานี่นะฮะ มาเจอผู้ท่านผู้เฒ่าเว้ย เฮ้ยผู้เฒ่า เรือบอกฮัลโหลเออจุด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  เอาละครับผมเหมือนว่าท่านผู้เฒ่าผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเขาบอกเราว่าอย่างนี้เว้ย เขากำลังตามหาบางอย่างเว้ยแล้วเราก็ถามว่า ท่านผู้เฒ่าตามหาอะไรครับ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเต่าก็บอกว่า นายอยากรู้ไปทำไมอ่าแล้วผมก็เลยบอกว่า เผื่อผมจะช่วยตามหาให้คุณได้อ่าผู้เฒ่าเต่าเขาก็บอกว่า ฉันตามหากกนอยู่เอ้าแล้วเขาตามหากกนอยู่เว้ยแล้วทีนี้เขาอยากให้เราไปหาให้เฮ้ยแต่เขาบอกว่ามันยากมากนะแต่ต้องผ่านด่านออบบี้ให้ได้ โอ้ย แล้ว ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยสบายมากนะครับเต้าผมจะเอามันมาให้อย่างเร็วเลยว่าแต่เป็นกคนของใครอืม นายไปเอามาก่อนสิแล้วฉันจะบอก ออบบี้ไปเพื่อจะไปเอากคนให้ท่านผู้เช่าเต่านะทุกคน <laughs> เรียกว่าโอ้โหกว่าจะจบได้นี่เมื่อเราได้ ไอ้กกนนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องนำมันไปคืนผู้เฒ่าเว้ยทุกคน อ่าเดี๋ยวเรายื่นให้ผู้เฒ่าก่อนนี่แน่เรายื่นปุ๊บเขาก็ตกใจเลยฮะ เขาบอกว่านายไปหามันได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อผมก็บอกว่าโอ้ easy easy มาก easy จัดจัดผู้เฒ่าก็แบบเขินเลยครับชอบฮะชอบใจเขาบอกว่า เหมือนว่าเรามีไอ้เจ้า time cube เนี่ย แล้วเราสามารถซื้อเนี่ยมันมันจะมีฉากจบสองอย่างนะ ลึกลับกับ เครื่องเวลาเหมือน time machine ผมจะเลือกอันนี้แล้วกัน โอเค เราไปดูฉากจบกันดีกว่าอ่าอะไรเนี่ย
เอ่ยอะไรเอ่ย แล้วไงฮะ โอ้โห เป็นดำๆแล้วไงอ่ะมันจะมีอะไรเลย ข้างนอกก็เหมือนเดิม เอ้า ฮัลโหลฉันอยู่ที่ไหน
โอเค เหมือนว่าเราจบ เอ้า เรา warp เราถูก warp มาที่ทะเลทรายนะ อืม โอ้ เฮ้ย เอาโห อยู่ในอวกาศเลยครับตอนนี้ แล้วหัวหาย เอ้า เฮ้ย บั๊ก อืม ตอนนี้เราอยู่ โอ้ นี่เห็นไหม เราอยู่ที่นอกโลกเว้ย โอ้โห เท่จัดอะ ก็เหมือนเดิมฮะ เฮ้ย มีกระตา มีลูกกระตา โอ้โห น่ากลัวจัด แล้วเหมือนแล้วเนี่ยมันมันตามเราเว้ย ลูกตา โอ้ สยอง โอ้โห โอ้ ยังไม่จบ มีเนื้อ โอ้โห เนื้อยักษ์ ก็ยัง สงสัยอยู่นะฮะว่าไอ้เจ้าเครื่องจานบินเนี่ยมัน มันเอาไว้ทำอะไร เอ๊ะโอ้ย ทีวียักษ์ ฮัลโหล มีคนดูทีวีไหมครับเนี่ย โอเค จบแล้วมั้งทุกคน น่าจะจบแล้วแหละ ยังอีก โอ้ เหมือนหลุดเข้ามาในโลกของ Jurassic World ครับ มันเป็นแบบคล้าย สถานที่เป็นป่า เป็นมีภูคงภูเขา อาจจะมีสัตว์ร้ายก็เป็นได้ ตามคิวก็คือเวลาช่วงเวลา อุ้ยนี่เหมือนนรกเลยอะทุกคน <laughs> แดงเถือก น่าจะเป็นแบบ ถ้าเกิดเราตายเราจะมาอยู่ตรงนี้มั้ง เฮ้ย แล้วมันขาวนานมาก อ่า นี่ โอ้ โอ้ว้าว นี่เหมือนจะเป็นที่สุดท้ายนะครับ เพราะว่า เจ้าน้องฟอปป้าของเราแม่งเวลเก้าเก้าเก้าอ่ะ ครูมันไม่มีหิวมันอมตะอ่ะ โอ้ never die <laughs> น้องฟอปป้า never die ฮะ โอ้โห มีโล่ มีดาบ โอ้โห เรียกว่าเท่จัด แล้วดูดิ บ้านเรารกมากอ่ะ มีปงมีปลาอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ ช่างมันนะ ไม่สนใจไปสำรวจข้างนอก อืม น่า น่าจะเป็นฉากจบของแท้ครับ ก็มีราชงมีราชานะ จบแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเคครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่จะลองเล่นดูก็แนะนำเลยฮะ สนุกมาก โอเคเลยฮะ สนุกมากครับ แพทใหม่ อัปเกรดใหม่ อัปเดตใหม่มาใช้ได้เลยครับ เจอกันครับ